ยกขึ้นละ
มาได้ ปวดก่อน
อ่ะของเราติดตั้งเดิน
ตัวท่านนั่นน่ะ
โอ้ยยังมาซื้อปลาน้อยเลยจ้ะเว้ย แล้วนั่นลงมาใหญ่ๆเพิ่นมองลงใจเราสินั่น
พอถึงแล้ว
มึงเอาใส่คุไว้ เออขังไว้กระทั่งก่อนนะมึงเรียกแล้วมึงใส่คุไปที่ตรงหน้ามึง
บ่เห็นท่าเนาะตัวนี้
น้อยๆกินนะ เออไปต้องถาม สมมติว่าได้หกเจ็ดตัววะไปหันปั๊บกับลูก
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมช่องออยพากิน Channel ครับมื้อนี้สิพามาตกปลานะครับ น้องพอดทักทายท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับน้องวอดครับ
น้องเฟิร์สครับใช่อย่างน้อยเนาะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์สครับ
<laughs> เอาไหมหันหน้าเนี่ยเออ
ครับน้องเฟิร์สครับ
อันนี้ไอ้เมานะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาตัวนี้ครับทักทาย
ครับสวัสดีครับ
โอ้
ลูกไม่อยาก
อันนี้มือกล้องนะครับ <laughs> อันนี้ตู้บิน
มันนั่นลูกใจสิละเจ้านาย
กดแล้วอ่ะ
กดละ
มาเบิ่งของแท้ครับพี่น้องบัดเนี่ย
เมื่อตายกิ้วมันสิละ
เอา
ใส่โล
เอาปลดมึง
นี่ไปเลย
ค่อยๆปลดเอาช่วงเด็กก็ขึ้นมา
ฝีมือใครเนี่ย
เฮ้ยฝีมือตุลี่เนาะ
โอ้ยย่างปลาตัวท่อ2 นิ้วบัดสิได้มา <laughs> ตัวนี้นะกูนี่นะหันแล้วมันต้องมีการตายการสูญเสียก่อนก็จะได้ตัวใหญ่อะ
เอาจิ้มไม่ได้นะจิ้มขาดแดง
ตัวเทียมเลยถ้าทำนี้เมาอันมาติดตัวเทียมเลยถ้าทำนี้น้อยเนาะ
มึงเห็นบอกเฟิร์ส
มือนั่น
เห็นผลงานเพิ่นแล้วบ่
แต่ว่าหิวงานดีเนาะเพิ่น
เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
เทียนี่ตัวเทียมเฮาคนนี้
ไปแค่หมอไปเอาอีกจังเบิ่งเด้อตัวใหญ่บ่
ได้โลบ่
แต่ว่าใหญ่ปานใด
ตัวเทียมเฮาได้อันนี้ต้องรู้นี่ล่ะที่ตัวเทียมตะบ้าน
ของแท้ครับพี่น้อง
ประมาณโลนึง
มัน
เอาอ่อนปิ้งโลเนาะตัวใหญ่
ปิ้งอยู่บ่
เนี่ยตัว
ตัวน้อยเขาก็ไป
ปิ้งก็กินไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวมาซื้อ
กินนี่ก็ปิ้งบ่ปิ้งมื้อแรงก็ไปซุ่มกัน
เดี๋ยว
ก็ได้แล้วได้คิดว่าแค่ตุ้มคิดว่า
ตอนนี้เขาสิย่างปลาแล้วครับเอาไทยไปทางนึงเนาะอันนี้ปลากาครับกากับปลานี้หน่อยปลากาประมาณ4-5ตัวครับเอาหามาเปรี้ยวหน่อย ตอนนี้เขาเสียนย่างปลานี้ตัวที่ได้มาเมื่อกี้ครับเนี่ย ตัวย่างไงเลยประมาณโลนึงนะครับ ใส่โล เขาสิมาย่างปลาสูตร ไว้พากินนะครับให้มันเป็นแต่เสียบ <coughs> อันดับแรกเอาเกลือลงก่อนนะครับ เกลือลง ปึ๊บ เอาน้ำลง เอาน้ำลงประมาณนี้ครับ ให้มันเป็นเปียกๆจังหน่อย จากนั้นเขา เอาปลา เอาขี้ออกนะครับเอาขี้ออกแล้วก็เอาล่างออกดีๆเอาเครื่องในออกดีๆ เขาโอบครับบัดนี้ เอาชุดแรกโอบไป เดี๋ยวเอาอัน ใบมะกรูดยัดท้องกันนะครับ ใบมะกรูดยัดท้องให้มันหอม ยัดท้องยัดปากมัน จะได้ วันนี้โอบเกลือครับ โอบเกลือ พริกปิ้งปลากันด้านที่ใหม่ ปิ้งปลาเขา ที่เรียกว่านสิบ่ได้ครับว่านได้แต่ปลาน้อย ไปเอามาปลาใหญ่โอ้หิวเหงื่อเข้ามาก็ มีปลากามีปลานิล นี่ตัว โอ้ถ้าได้ใจไปเลย จากนั้นเอาเกลือ โปก เกลือโอบ ซุ้มปลาน้อยน่าจะสุกแล้วครับมันให้เอาออกไว้กัน ไว้ข้างๆ
กันอยากกินปลาแดดเดียวกับคุณได้ไอ
ครับ
ที่ตะไคร้คุณละ
ปลาแดดเดียวตัวนี้เรา ถือรอบมานะครับเราไปเฮ็ดตากแห้งไว้ มื้อนี้เขามีเรากินหลายอยู่เขาสิบ่เอามาเฮ็ดหรอก เราจะเอา ปลา นิลย่าง สูตรออยพากิน มาถามเบิ่งนะครับว่ามันนั่นสุกแล้วมันสิเป็นตาแซ่บบ่ครับ
แล้วเอาแล้ว
เด้ ได้เพิ่มบ่นี่ตัวใหญ่เฮานี่
หุ่นตัวใหญ่อยู่เท่าหุ่น
ปากกาบางที
บ่ติ้งเบ็ดกู ถึงหน้ากู
ดีไว้ปากกา
ไก่แล้วเหรอ
เบิดแล้วบ่โอ้วาอยู่
ของแท้
ปลาแม่งคัตเตอร์เว้ย
ตายได้ป่าตีคนนั่นเลย
ปลาไม่คัตเตอร์ปลาแม่งกินคัตเตอร์ไปหรือเปล่า
บ่ตรงบ่ตอดเลยว่าติถิ่มลงไปเงี่ยเหมือนเลย
เว้ย
มาเดี๋ยวใส่เงี้ยให้
แง่ไปกินดีนะ
มาแล้วครับกินข้าวน้ำกันครับวันนี้เนี่ยปิ้งปากกา ปากกา โอ้ไข่มันเนาะ
ปล่อยปลานิน
<laughs> สาปล่อยปลานินแต่ว่าซิได้ปากกา เนี่ย
ของแถม
ส้มตำ ตัวใหญ่มันท่านได้สูงครับตายจังหน่อย
อยู่คู่ในลูก
มาหน้าไปเลย มากินข้าวน้ำกัน
ปากกาอยู่สาฟูมีแต่ตัวสำ
มาแล้วครับกินข้าวน้ำกันไข่ปากกาเนี่ย
ปากกาตัวนี้มันบ่ปล่อย
น้ำส้มตำนิดนึง
ดูตามันปล่อย
ไข่ปากกา
ปีนั้นปลานอกน้ำเพราะมันตายไปเลยล่ะ
มักมา
สุกแล้วนะครับบัดนี้ วันนี้เนาะ เอาด้วย
คนปาก
น้องเพื่อน <laughs> ดูเอาดูดูซิมก่อนดูผู้ใดเสียว คนแรก บรรยากาศกินอยู่
ซ่อนต้องซ่อน
ท้องไห้ท้องนานะครับอยู่นาตุลี มายามเราเมื่อนี่
สอนมาสอน
มันเป็นโรคมันเป็นนั่นบ่มันอ้วน
มาพี่น้อง
แซ่บ
ให้เมาแล้วอยากสมตำ
ส้มตำปลาเผาแบบธรรมศาสตร์เลยครับ
มันไม่อ้วนใครจะไม่อ้วน
โอ้ เลยหอดปากเนาะ จักอ้วนบ่อ้วน
พื้น
ห่อนเป่าเด้อเป่าเป่า
เออขาไปแซ่บแซ่บแซ่บกินข้าวปลาครับอยู่นี่กลางดงกลางป่าเลย
คักคัก
เอากินปลากินปลาด้วยกินปลา
ผมได้แม่ลูกบ้านลูกไปตัดผม
วางอยู่แล้วเขาไปตัดอยู่
เอาตัวนี้จะครับเนี่ยเผาปลาปิ้งปลา
เพื่อปลาเผานะครับได้บ่เนี่ย เจ้าของสาบริการเนี่ยครับ
ปล่อยเลยแม่เลือกปล่อยแม่ตัวน้อยๆกับปล่อยจ้ะ
เนี่ยผลงานมื้อนี้ตัวใหญ่เขากับปิ้งแล้วนะครับ มีปลาบูปลาเงี้ยหน่อยปลากานี่ อันนี้ปลาสลิดเนาะ
มึงเอาใส่น้ำจะน้อยมาเลี้ยวโทษไปมา
อันนี้น้อง
สบู่ปั๊บไปเทศของมึงเขาเมื่อ
น้องเฟิร์ส ปลาสลิดนะครับอ๋อน้องพอด โอ้ปลากาสูงไง ถือว่าใหญ่ครับ
มึงเอาใส่น้ำแล้วมึงใส่นี่อันตัวนี้มันสดมึง
สำหรับผู้ใดมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์
สาตัวอีก
กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ